วันนี้อาตมาภาพจะขอสอนธรรมะในหัวข้อที่ใกล้ตัวมาก คือเรื่องความแค้น ความพยาบาท และการวางใจด้วยเมตตากรุณา อโหสิกรรม เพื่อให้ใจพ้นจากไฟที่เผาเราอยู่ทุกวัน แม้ภายนอกเราจะดูปกติ ทำงานได้ ยิ้มได้ แต่ข้างในอาจกำลังถูกไฟโทสะเผาอยู่ไม่รู้ตัว ในชีวิตจริง หลายท่านเคยเจอเหตุการณ์ที่เจ็บลึก เช่น ถูกคนใกล้ชิดเอาเปรียบ ถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกทำให้เสียชื่อ เสียทรัพย์ หรือเสียอนาคต จนใจเราไม่ยอมปล่อย คิดวนซ้ำๆ วางแผนตอบโต้ อยากให้เขาได้รับผลอย่างที่เรารู้สึก นี่เป็นธรรมดาของปุถุชน แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ถ้าเราไม่ฝึกใจ ความแค้นจะค่อยๆ กลายเป็นเครื่องพันธนาการ ผูกเราไว้กับทุกข์ ในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องการระงับความโกรธ ความพยาบาทไว้ชัดเจน โดยเฉพาะในธรรมบท มีคาถาที่คนไทยคุ้นมากว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร หลักนี้เป็นหัวใจของการออกจากวงจรไฟแค้น และในกากจูปมสูตร พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้เราฝึกเมตตา แม้ถูกกระทำอย่างหนักหน่วง เปรียบเหมือนถูกเลื่อยตัดอวัยวะ ผู้ใดมีจิตคิดประทุษร้าย ผู้นั้นชื่อว่าไม่ทำตามคำสอนของพระองค์ จุดประสงค์ไม่ใช่ให้เราอ่อนแอ แต่ให้เราเห็นว่าโทสะเป็นไฟที่เผาผู้ถือไฟก่อนเสมอ วันนี้เราจะเรียนรู้เป็นระบบว่า ความแค้นเกิดขึ้นอย่างไรในใจทำไมวันนี้อาตมาภาพจะขอสอนธรรมะในหัวข้อที่ใกล้ตัวมาก คือเรื่องความแค้น ความพยาบาท และการวางใจด้วยเมตตากรุณา อโหสิกรรม เพื่อให้ใจพ้นจากไฟที่เผาเราอยู่ทุกวัน แม้ภายนอกเราจะดูปกติ ทำงานได้ ยิ้มได้ แต่ข้างในอาจกำลังถูกไฟโทสะเผาอยู่ไม่รู้ตัว ในชีวิตจริง หลายท่านเคยเจอเหตุการณ์ที่เจ็บลึก เช่น ถูกคนใกล้ชิดเอาเปรียบ ถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกทำให้เสียชื่อ เสียทรัพย์ หรือเสียอนาคต จนใจเราไม่ยอมปล่อย คิดวนซ้ำๆ วางแผนตอบโต้ อยากให้เขาได้รับผลอย่างที่เรารู้สึก นี่เป็นธรรมดาของปุถุชน แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ถ้าเราไม่ฝึกใจ ความแค้นจะค่อยๆ กลายเป็นเครื่องพันธนาการ ผูกเราไว้กับทุกข์ ในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องการระงับความโกรธ ความพยาบาทไว้ชัดเจน โดยเฉพาะในธรรมบท มีคาถาที่คนไทยคุ้นมากว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร หลักนี้เป็นหัวใจของการออกจากวงจรไฟแค้น และในกากจูปมสูตร พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้เราฝึกเมตตา แม้ถูกกระทำอย่างหนักหน่วง เปรียบเหมือนถูกเลื่อยตัดอวัยวะ ผู้ใดมีจิตคิดประทุษร้าย ผู้นั้นชื่อว่าไม่ทำตามคำสอนของพระองค์ จุดประสงค์ไม่ใช่ให้เราอ่อนแอ แต่ให้เราเห็นว่าโทสะเป็นไฟที่เผาผู้ถือไฟก่อนเสมอ วันนี้เราจะเรียนรู้เป็นระบบว่า ความแค้นเกิดขึ้นอย่างไรในใจ ทำไมความแค้นทำร้ายเราเองก่อน อโหสิกรรมในทางพุทธหมายถึงอะไร ไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการปล่อยใจพ้นจากการผูกเวร วิธีปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เมตตาภาวนา การให้อภัยอย่างมีปัญญา การตั้งขอบเขตที่ถูกทำ เมื่อฟังจบ โยมจะได้เครื่องมือที่นำไปใช้ได้จริง เวลาความโกรธขึ้น เวลาความแค้นย้อนมา เวลานอนไม่หลับเพราะคิดเรื่องเดิมๆ และจะเข้าใจคำสอนที่ครูบาอาจารย์ท่านเตือนเสมอว่า คนอื่นทำให้เราโกรธได้ เพราะเราเผลอเอาใจไปฝากไว้กับเขา เราจะเอาใจกลับมาอยู่กับธรรม อยู่กับสติ อยู่กับปัญญา ความแค้นในภาษาธรรม คือโทสะ พยาบาท อาฆาต คำว่าความแค้นในทางธรรม มักเกี่ยวข้องกับคำบาลีสำคัญ3คำ 1. โทสะ คือความขัดเคือง ความโกรธ ความไม่พอใจ เป็นอกุศลมูล 2. พยาบาท คือความมุ่งร้าย ความคิดประทุษร้าย อยากให้เขาเดือดร้อน เป็นอกุศลกรรมบททางใจ 3. อาฆาต คือความผูกใจเจ็บ ความค้างคา ไม่ยอมวาง
โทสะเหมือนไฟลุกขึ้นวูบหนึ่ง แต่พยาบาทกับอาฆาตคือไฟที่เราเติมเชื้อให้ลุกต่อด้วยความคิดซ้ำๆ ด้วยความจำ ด้วยการเล่าเรื่องเดิมให้ตัวเองฟังซ้ำ จนกลายเป็นนิสัยในจิต พระพุทธเจ้าจัดพยาบาทไว้ในนิวรณ์ห้าด้วย คือพยาบาทนิวรณ์เป็นเครื่องกั้นจิตไม่ให้สงบ ไม่ให้เห็นธรรม ไม่ให้เกิดปัญญา ต่อให้เรานั่งสมาธิ ใจก็จะวนอยู่กับเรื่องที่แค้น เพราะนิวรณ์ปิดทางไว้ ทำไมไฟแค้นเผาเราเองก่อน หลักกรรมและสภาพจิต โยมทั้งหลาย ความจริงที่ต้องเห็นตรงๆ คือ คนที่ถูกเผาก่อนคือผู้โกรธ คนที่นอนไม่หลับก่อนคือผู้ผูกเวร คนที่สุขภาพทรุดก่อนบ่อยครั้ง คือผู้แบกไฟไว้ในอก ในพระสูตรหลายแห่ง พระพุทธเจ้าตรัสเปรียบโทสะเหมือนถ่านไฟร้อน คนที่กำถ่านจะพองก่อน แม้ตั้งใจจะขว้างใส่คนอื่น นี่คือธรรมชาติของกิเลส และในเชิงกรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาเป็นกรรม คือเรามีเจตนาคิดร้าย พยาบาท อาฆาต นั่นเป็นกรรมทางใจทันที แม้ยังไม่ลงมือทำร้ายใคร ใจก็เป็นอกุศลแล้ว ผลของอกุศลคือความเร่าร้อน ความกระวนกระวาย ความเศร้าหมอง ดังนั้นคำที่ครูบาอาจารย์เตือนว่า ไฟแค้นเผาคนอื่นไม่ได้หรอก มันเผาแต่ใจเรา จึงตรงกับพระพุทธพจน์โดยแก่นแท้ วิญญาณพยาบาทในความหมายทางธรรมไม่ใช่ผี แต่คือจิตที่ถูกโทสะครอบงำ บางคนมีประสบการณ์นิมิต เห็นภาพเหมือนเงามืด เหมือนตัวเราอีกด้านหนึ่งกำลังกัดกินใจเราเอง ในทางธรรม เราอธิบายได้ว่า นิมิตเช่นนั้นเป็นอุคคหนิมิต หรือปฏิภาคนิมิต หรือเป็นภาพจากจิตใต้สำนึกที่สะสม ความกลัว ความโกรธ ความค้างคา เมื่อร่างกายอ่อนแรงหรือจิตอ่อนแรง ภาพเหล่านี้เด่นขึ้นมา พระพุทธศาสนาไม่ได้ให้เราตื่นเต้นกับนิมิต แต่ให้ใช้เป็นเครื่องชี้ว่าจิตกำลังถูกอกุศลครอบงำ เหมือนเรามองกระจกแล้วเห็นหน้าหมอง เราไม่ต้องไปสู้กับกระจก แต่ต้องล้างหน้า คือล้างใจด้วยสติและเมตตา ในหลักปฏิจจสมุปบาทแบบย่อ เมื่อมีผัสสะกระทบ ก็เกิดเวทนา ถ้าไม่มีสติก็เกิดตัณหา แล้วเกิดอุปทาน แล้วเกิดภพ แล้วเกิดทุกข์ต่อไป นี่คือวงจรที่ต้องตัดด้วยสติและปัญญา อโหสิกรรมคืออะไร ปล่อยกรรมผูกในใจ ไม่ใช่ลบกฎหมาย ไม่ใช่ยอมให้เขาทำซ้ำ คำว่าอโหสิกรรม คนไทยใช้กันมาก แต่ต้องเข้าใจให้ถูกตามธรรม ในทางโลกอาจยังต้องดำเนินการตามความถูกต้อง เช่น ทวงหนี้ตามกฎหมาย แจ้งความ รักษาสิทธิของตนอย่างสุจริต ไม่ใช่ปล่อยให้ความอยุติธรรมดำรงอยู่ แต่ในทางธรรม อโหสิกรรมคือ เลิกผูกเวรในใจ เลิกเอาความแค้นมาเป็นอาหารของจิต คือยอมรับความจริงว่าเหตุการณ์เกิดแล้ว แต่ไม่ยอมให้มันเกิดซ้ำในใจทุกวัน พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญขันติ ความอดทนอดกลั้น และเมตตา ความปรารถนาดี เป็นคำเครื่องคุ้มครองโลก ในเมตตาสูตร ทรงสอนให้แผ่เมตตา ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท นี่เป็นการฝึกใจให้พ้นจากความคับแคบ อโหสิกรรมจึงไม่ใช่คำพูดสวยๆ แต่เป็นการตัดเชื้อไฟด้วยสติและปัญญา วิธีปฏิบัติเมื่อไฟแค้นลุก มี 4 ขั้นตอนที่ทำได้จริง ขั้นที่ 1 รู้ทัน รู้ว่าโทสะเกิดแล้ว ฝึกสังเกตอาการของโทสะ เช่นใจร้อน แน่น หายใจสั้น คิดวน อยากพูดแรงๆ อยากเอาชนะ ในสติปัฏฐานสูตร พระพุทธเจ้าสอนให้ดูจิตในจิต เมื่อจิตมีโทสะ ก็รู้ว่าจิตมีโทสะ ไม่ใช่ปล่อยให้โทสะเป็นเรา ขั้นที่ 2 หยุดเติมเชื้อ ลดการเสพสิ่งกระตุ้น อโหสิกรรมคืออะไร ปล่อยกรรมผูกในใจ ไม่ใช่ลบกฎหมาย ไม่ใช่ยอมให้เขาทำซ้ำ คำว่าอโหสิกรรม คนไทยใช้กันมาก แต่ต้องเข้าใจให้ถูกตามธรรม ในทางโลกอาจยังต้องดำเนินการตามความถูกต้อง เช่น ทวงหนี้ตามกฎหมาย แจ้งความ รักษาสิทธิของตนอย่างสุจริต ไม่ใช่ปล่อยให้ความอยุติธรรมดำรงอยู่ แต่ในทางธรรม อโหสิกรรมคือ เลิกผูกเวรในใจ เลิกเอาความแค้นมาเป็นอาหารของจิต คือยอมรับความจริงว่าเหตุการณ์เกิดแล้ว แต่ไม่ยอมให้มันเกิดซ้ำในใจทุกวัน พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญขันติ ความอดทนอดกลั้น และเมตตา ความปรารถนาดี เป็นธรรมเครื่องคุ้มครองโลก ในเมตตาสูตร ทรงสอนให้แผ่เมตตา ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท นี่เป็นการฝึกใจให้พ้นจากความคับแคบ อโหสิกรรมจึงไม่ใช่คำพูดสวยๆ แต่เป็นการตัดเชื้อไฟด้วยสติและปัญญา วิธีปฏิบัติเมื่อไฟแค้นลุก มี 4 ขั้นตอนที่ทำได้จริง ขั้นที่ 1 รู้ทัน รู้ว่าโทสะเกิดแล้ว ฝึกสังเกตอาการของโทสะ เช่นใจร้อน แน่น หายใจสั้น คิดวน อยากพูดแรงๆ อยากเอาชนะ ในสติปัฏฐานสูตร พระพุทธเจ้าสอนให้ดูจิตในจิต เมื่อจิตมีโทสะ ก็รู้ว่าจิตมีโทสะ ไม่ใช่ปล่อยให้โทสะเป็นเรา ขั้นที่ 2 หยุดเติมเชื้อ ลดการเสพสิ่งกระตุ้น บางคนไปส่องข่าว ไปถามคนนั้นคนนี้ ไปขุดเรื่องเก่า ยิ่งทำยิ่งเติมเชื้อไฟ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอินทรีย์สังวร คือสำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ปล่อยให้ใจไหลตามอารมณ์ ขั้นที่ 3 แผ่เมตตาแบบมีปัญญา เมตตาไม่ใช่ชอบคนที่ทำผิด แต่คือไม่ให้ใจเราเป็นพิษ เริ่มจากแผ่เมตตาตนเองก่อน เพราะคนที่ถูกไฟเผาคือเรา ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากเวร พ้นจากภัย พ้นจากความทุกข์ใจ แล้วค่อยแผ่ไปยังผู้อื่น รวมถึงคนที่เราไม่ชอบ โดยตั้งใจว่า ขอให้เขามีสติรู้ผิดชอบ ขอให้เขาพ้นจากอกุศล นี่คือเมตตาที่ประกอบด้วยปัญญา ไม่ใช่เมตตาแบบหลง ขั้นที่ 4 วางด้วยปัญญา ทุกอย่างไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสังขาร เกิดแล้วดับ แต่ยึดไว้จึงทุกข์ เมื่อเห็นว่าความโกรธก็เกิดแล้วดับ ความคิดแก้แค้นก็เกิดแล้วดับ ก็จะไม่ถูกมันลากไป
คำสอนจากครูบาอาจารย์เพื่อยืนยันความจริงของการปฏิบัติ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตสอนว่า เวลาจิตมีโทสะ อย่าเพิ่งไปมองว่าคนอื่นผิดอย่างไร ให้ย้อนมาดูว่า ไฟในใจเรากำลังทำอะไรกับเรา หลักคือดูจิตให้เห็นกิเลสเป็นกิเลส ไม่ใช่เป็นเรา ท่านเน้นเรื่องสติและความเพียร เพราะโทสะไม่หายด้วยการคิดเอาชนะ แต่หายด้วยการรู้ทันและไม่ตาม พอไม่ตามกิเลสขาดอาหารก็อ่อนกำลัง หลวงพ่อชาสุภัทโทสอนว่า คนโกรธเหมือนคนกำถ่านไฟ แล้วบอกว่าจะเอาไปปาใส่คนอื่น คนกำถ่านไฟร้อนก่อน ใจความคือ อย่าแบกไฟไว้เอง ท่านสอนให้รู้เท่าทันอารมณ์ ไม่ใช่ไปกดข่ม แต่ให้เห็นว่า อารมณ์ทั้งหลายไม่เที่ยง เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไป ถ้าเราไม่ไปเป็นเจ้าของมัน มันก็ผ่านไปเอง หลวงพ่อชามักย้ำว่า การให้อภัยไม่ใช่ทำเพื่อคนอื่นอย่างเดียว แต่ทำเพื่อความสงบของเรา เพราะถ้าเราไม่ให้อภัย ใจเราจะเป็นคุกของตัวเอง หลวงปู่ดูลอตุโลสอนว่า จิตส่งออกนอกเป็นสมุทัย จิตเห็นจิตเป็นมรรค ผลเกิดที่จิต ความแค้นคือจิตส่งออกนอก คือส่งใจออกไปจับคนที่ทำเราแล้วปรุงแต่งต่อเนื่อง ถ้าเรากลับมาที่จิตเห็นจิต คือเห็นความโกรธเป็นอาการของจิต ไม่ใช่ตัวเรา ความร้อนจะค่อยๆดับ นี่คือมรรคคือทางปฏิบัติ หลวงปู่เทศเทศรังสีสอนว่า เมตตาเป็นธรรมที่ทำให้ใจอ่อนโยน ไม่แข็งกระด้าง เพราะใจแข็งกระด้างจะรับธรรมยาก เมตตาจึงไม่ใช่เรื่องอารมณ์ดี แต่เป็นเครื่องชำระใจให้สะอาดจากพยาบาท เมื่อใจสะอาดขึ้น สมาธิเกิดง่าย ปัญญาเกิดง่าย และการตัดสินใจในทางโลกก็จะไม่ถูกโทสะลากไป เมื่อคนเราจมอยู่กับความแค้นนานๆ จิตจะสร้างโลกของความแค้นขึ้นมาในใจ ไม่ว่าจะเรียกเป็นนิมิต เป็นภาพ เป็นความฝัน หรือเป็นความรู้สึกเหมือนมีเงาตามหลอกหลอน แท้จริงคืออกุศลที่สะสมหนาแน่น ครูบาอาจารย์จึงเมตตาเตือนว่า อย่าไปต่อสู้กับคนด้วยไฟ ให้กลับมาดับไฟที่ใจ เพราะถ้าใจดับ ไฟภายนอกก็ทำอะไรเราได้น้อยลง ส่วนที่กล่าวว่า เมื่อเอ่ยปากอโหสิกรรมแล้ว อาการเจ็บป่วยทุเลาหรือหายไปนั้น ในทางธรรมพึงเข้าใจอย่างสุขุมว่า ใจที่คลายพยาบาท ย่อมเบาสบาย ความเครียดลดลง ระบบกายก็อาจฟื้นตัวได้ และในมุมกรรม เมื่อจิตหันจากอกุศลไปสู่กุศล ผลย่อมเปลี่ยนทิศทางของชีวิต อย่างไรก็ดี พระพุทธศาสนาไม่สอนให้เราประมาทเรื่องการรักษา แต่สอนให้เห็นว่า ใจเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งต่อทุกข์และสุข สรุปและการนำไปใช้ ปลดพันธนาการแห่งเวรด้วยสติ เมตตา ปัญญา สรุปหลักธรรมวันนี้ 1. ความแค้นในทางธรรม คือโทสะ พยาบาท อาฆาต เป็นอกุศลที่เผาใจผู้ถือไว้ก่อน 2. พระพุทธองค์ตรัสในธรรมบทว่า เวรไม่ระงับด้วยเวร ระงับด้วยไม่จองเวร 3. พยาบาทเป็นนิวรณ์ กั้นสมาธิ กั้นปัญญา ทำให้ชีวิตวนอยู่กับทุกข์ 4. วิญญาณพยาบาทที่เหมือนมากัดกินใจเรา คือภาพแทนของจิตที่ถูกอกุศลครอบงำ เราไม่ต้องกลัวนิมิต แต่ให้กลับมาดูจิต 5. อโหสิกรรม คือการปล่อยเวรในใจ ไม่ใช่การยกเลิกความถูกต้องทางโลก แต่เป็นการไม่ให้ไฟอยู่ในอก 6. วิธีปฏิบัติที่ทำได้จริงคือ รู้ทันโทสะ หยุดเติมเชื้อ เมตตาภาวนา วางด้วยไตรลักษณ์ วิธีนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกเช้า 3 นาที เมตตาตนเองก่อน นั่งนิ่ง ๆ หายใจยาวสบาย ๆ ตั้งใจว่า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความพยาบาท ขอให้ใจเย็น ขอให้มีสติ ทำทุกวัน ใจจะค่อยๆ เปลี่ยนทิศ เวลาความแค้นขึ้น ใช้คำภาวนาหยุดไฟ เลือกคำสั้นๆ เช่น รู้แล้ว วางก่อน ไม่เอาไฟ พูดในใจพร้อมหายใจยาว 1-3 ครั้ง แล้วค่อยทำสิ่งที่ควรทำ เขียนแยกสองเรื่อง เรื่องโลกกับเรื่องใจ เรื่องโลกเราควรทำอะไรอย่างสุจริตเพื่อปกป้องตนเอง เรื่องใจเราจะไม่ปล่อยให้พยาบาทกลืนชีวิต ก่อนนอน ทบทวนว่า วันนี้เราเติมเชื้อไฟหรือดับไฟ ถ้าเผลอเติมเชื้อก็ไม่ต้องโทษตัวเอง ให้ตั้งใจใหม่ว่า พรุ่งนี้จะรู้ทันเร็วขึ้น การปฏิบัติธรรมคือการค่อยๆฝึก ไม่ใช่การทำให้สมบูรณ์ในวันเดียว ข้อคิดสำคัญ ให้อภัยคือการคืนอิสรภาพให้ใจ การให้อภัยในพุทธศาสนา ไม่ใช่การทำให้คนผิดกลายเป็นคนถูก แต่คือการทำให้ใจเรากลับมาเป็นของเรา เมื่อเราไม่ให้อภัย ใจเราถูกผูกกับคนที่ทำเรา เมื่อเราให้อภัย ใจเราหลุดจากโซ่ตรวน นี่คืออิสรภาพที่พระพุทธเจ้าทรงสอน
สุดท้ายนี้ อาตมภาพขอฝากคำของพระพุทธองค์ ในแนวทางเมตตา และการไม่จองเวรไว้เป็นที่พึ่งของใจ และขออนุโมทนากับโยมที่ตั้งใจฟังธรรม ขอให้ทุกท่านค่อยๆดับไฟในใจด้วยสติ ด้วยเมตตา ด้วยปัญญา ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองให้โยมทั้งหลาย มีสติ มีความสงบ มีปัญญา พ้นจากเวร พ้นจากภัย พ้นจากความคับแค้นใจ และค่อยๆพบความเบาสบายในชีวิตประจำวันโดยทั่วกันเทอญ